สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 มกราคมมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ 8 คู่ด้วยกันนะครับ วันนี้เต็ม steam กันเลย มีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่หัวค่ำคู่แรกเลยนะครับ ถือว่าเป็นคู่เด่นเชลซีเจอฟูแล่มทุ่มครึ่งนิวคาสเซิลจะพบกับแมนซิตี้ในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ตามมาด้วยลาสพัลมาสเจอบียาร์เรอัลแอตเลติกบิลเบาเจอเรอัลโซเซดาดนาโปลีพบซาแลนิตาน่ามอนซาเจออินเตอร์มิลานเอาส์บวกพบเลเวอร์คูเซนและคู่สุดท้ายดาร์มสตัดเจอดอร์ทมุนด์นะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นคู่แรก <coughs> ด้วยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์สเตเดียมพบกับฟูลแลมนะครับ เป็นเลทเจ้าบ้านต่อฟูลแลม1ลูก over under ที่ 3 ลูกนะครับ เชลซีวันนี้อยู่อันดับที่ 10 มี 28 แต้ม ส่วนฟูลแลมอยู่อันดับ 13 มี 24 แต้ม ดูแล้วผลงานทั้งคู่เนี่ย 6 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 3 เท่ากันนะครับ แต่ว่าเป็นทีมเยือนฟูลแลมยิงประตูได้มากกว่า ถ้าดูวันนี้ทีมที่จะได้เปรียบน่าจะเป็นเจ้าบ้านเชลซี เพราะ เล่นในบ้านสถิติเหนือกว่าฟูลแลมเล่นเกมเยือนนะครับ <coughs> ฟูลแลมเล่นเกมเยือน 10 นัด ชนะแค่นัดเดียวแพ้ไป 6 นัดเลยและสถิติส่วนตัว เชลซี 10 นัดหลังสุดเจอฟูลแลม เย่าเยือนชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเพิ่งไปอัดฟูลแลมคาบ้านเลยนะครับ ด้วยสกอร์ 2-0 ต่อครึ่งลูก เอเชียแฮนดิแคป 10 นัดทำเงินอยู่ 5 ครั้ง คู่นี้เป็น คู่ที่มีอัตราเกมบอลต่ำนะครับ 10 นัดต่ำไปทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ เชลซีล่าสุดเพิ่งไปเยือนมิดเดิลสโบเละเทะเลยนะครับ ไปแพ้มา 1-0 ในบอลถ้วย แล้วก็เกม FA ครับ อัดเปตันนอตเอ็นมา 4-0 ก่อนหน้านี้ถ้าในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ชนะมา 2 เกมติดไปเยือนลูตันทาวน์ชนะ 3-2 และ เปิดบ้านเฉือนคริสตัลพาเลซมา 2-1 เลทต่อ 1 ลูก เอเชียนกับไม่เสียเงิน มาเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนทีมเยือนฟูลแลมไปเยือนลิเวอร์พูลสู้กันได้ดี แพ้มา 2-1 เก็บเอเชียแฮนดิแคปลองลูกครึ่งได้ด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้เพิ่งเฉือนลอตเทนแฮมยูไนเต็ดมา 1-0 นะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนอาร์เซนอลมา 2-1 ก็ถือว่าฟูลแลมเนี่ยเกมในบ้านใช้ได้ แต่ว่าเกมเยือนไปพ่ายให้กับบอร์นมัธมา 3-0 และ เยือนนิวคาสเซิลแพ้นิวคาสเซิลมา 3-0 นะครับฟูลแลม เหมือนที่บอกไปว่าเกมเยือนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลูกทีมของมาโก้ซินวา วันนี้จะต้องมาเจอกับ ลูกทีมของปอเชติโน่นะครับวันนี้ 4-2-3-1 เจ้าบ้านมีเปโตวิชยืนเป็นผู้รักษาประตูคู่เซนเตอร์ที่น่าห่วงคือเดียโกซินวาจะยืนคู่กับดีซาซี่ผมไม่ชอบนะครับคู่นี้แบ็กซ้ายโควิลแบ็กขวามาโรกัสโตมิดฟิลด์ตัวรับอีก2คนมีไคเซโดยืนคู่กับกาลาเกอร์แนวรุกโคพอมเมอร์อามาโดโบรยามาดูเก้แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิง ส่วนทีมเยือน 4-2-3-1 มีไบรดันเลโน่นะครับ คู่เซนเตอร์เป็นดิออฟยืนคู่กับอดาราบิโอโยแบ็คขวาคัสเทตแบ็คซ้ายโรบินสัน มิดฟิลด์ตัวรับเป็นปาดินยายืนคู่กับทอมเคนี่แนวรุกมีอันเดรเปเรล่าวิลเลียน แล้วก็มีราอูกิมิเนสและเดโคโดวารีนะครับ ถ้าดูแล้วนักเตะความสามารถพิเศษผมยังชอบไปที่เชลซีวันนี้เล่นในบ้านก็ได้เปรียบ มีลุ้นให้แนวรุกของเชลซีเนี่ยทำประตูได้แล้วก็ชนะฟูลแลมมีโอกาสชนะ 1-0 หรือเสมอ 1-1 ถ้ามองไปถึงแพ้นะผมยังมองว่าด้วยสถิติที่พบกันแล้วถ้าจำไม่ผิดเหมือนฟูลแลมเนี่ยเป็นทีมดาร์บี้แมตช์กับเชลซีด้วยนะครับที่ลอนดอนก็ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเชลซีได้เปรียบแต่ว่าเลทต่อ1ลูกกับตัวเจ็บที่เยอะมากของเชลซีวันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมยังมองว่าเชลซีเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่น่าพลาดโดยเฉพาะยิ่งเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งปอเชติโน่ค่อนข้างเน้นนะครับเชียร์เชลซีต่อ1ลูกบังคับชนะ 1-0 เชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาเที่ยงคืนครึ่งที่เซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลเจอแมนซิตี้นะครับ เป็นทีมเยือนซิตี้ต่อนิวคาสเซิลในสภาพที่ล่อแร่นะครับด้วยเลท1ลูก over under ที่2ลูกครึ่ง ควบ3และก็เลท3ลูกนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่9ฟอร์ม6นัดชนะ1แพ้5นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าสถิติในเซนต์เจมส์พาร์คจะดีขนาดไหนจะต้องมาเจอกับนิวคาสเซิลจะต้องมาเจอกับแมนซิตี้ที่10นัดเกมเยือนชนะ6เสมอ1แพ้3แล้วก็ฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2แพ้1นิวคาสเซิลในบ้าน10นัดชนะ8แพ้2เองนะครับ คู่นี้เจอกันนิวคาสเซิลแพ้ซิตี้เป็นส่วนใหญ่จะมีเกมล่าสุดที่เพิ่งเฉือนซิตี้ 1-0 แต่ว่าเหลือบไปดูเอเชียที่กับอัตราชนะผลต่อ อัตราออสเนี่ยนิวคาสเซิลทำเงินกับซิตี้ได้6เกมเลยนะครับตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2023 ทุกรายการ 10 นัดรวมกันอยู่ที่ 6 นัด เจ้าบ้านล่าสุดเพิ่งไปเยือนซันเดอร์แลนด์มานะครับชนะ 3-0 แล้วก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีก มา 4-2 แล้วก็เกมในบ้านล่าสุดเพิ่งแพ้ฟอเรสต์มา 1-3 ผมยังมองว่าแฟนๆบอลของนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะ มีอารมณ์นะครับเพราะว่าเล่นในบ้านแพ้ฟอเรสต์ 3-1 ถือว่าเละเทะเหมือนกัน 10 นัดหลังสุดชนะ อัตราเช่นครับอยู่ที่ 4 เกมเท่านั้น นะครับถึงแม้ว่าล่าสุดจะไปชนะซันเดอร์แลนด์มาแต่ว่าในบ้านวันนี้ต้องมาเจอซิตี้ที่เพิ่งอัดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 5-0 แล้วก็เฉือนเชฟฟิลด์มา 2-0 ไปเยือนเอเวอร์ตันก็ชนะมา 3-1 เลยครับรวมไปถึงเกมเยือนพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้ก็ ไปเยือนลูตันทาวน์กับไปแพ้แอสตันวิลล่า 1-0 เกมเยือนซิตี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเหมือนกันไม่ได้ฉลุยนะครับแต่ว่าเลทต่อเพียงแค่ ครึ่งลูกหรือว่าเลทต่อประมาณ1ลูกเนี่ยนิวคาสเซิลเองก็น่ากลัวอยู่นะถ้าเลทรองประมาณสักลูกครึ่งเนี่ยผมยังมองว่านิวคาสเซิลยังมีโอกาสแต่ว่าวันนี้ ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ถือว่าการขาดหายไปของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ที่ไม่ได้มีชื่อเป็นตัวจริงใน line up วันนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราลองไปเช็คดูอีกทีก่อนเริ่มเกมก็มีโอกาส วันนี้ทีมเยือนนะครับจะอยู่ในแผน 4-2-3-1 มีแอเดอร์สันนะครับนาธานอักเก้ยืนคู่กับรูเบนดิอาร์ตแบ็คขวาคายบอกเกอร์แบ็คซ้ายกวาดิโอ มิดฟิลด์มีโรดี้ยืนคู่กับโควาซิกและก็แนวรุกมีเจเรมี่โดกูเบรนาโดซิลวาฟิลโฟเดนแล้วก็เป็นจูเลียนอัลวาเลสส่วนเจ้าบ้าน 4-3-3 วันนี้ผู้รักษาประตูเป็นมาตินดูบราฟกานะครับเซนเตอร์เป็นสเวนบอตแมนยืนคู่กับฟาเบียนชาแบ็คขวาทริปเปียแบ็คซ้ายแดนเบิร์น มิดฟิลด์3คนมีบรูโน่กิมาไรส์เลวิสไมเล่ชองลองสตัฟ หน้าเป้าใช้งานเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับมิเกลอาเมรอนแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนตัวเจ็บเพียบนะครับเจ้าบ้านก็ ตั้งแต่โตนารีโดนแบนไปเนี่ยผมยังบอกว่ายังไม่ฟื้นเลยนะครับด้วยแผน 4-3 ของเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ตัวเจ็บก็มีเยอะ โจวิลล็อกคลัมวิลสันโจลินตันพวกนี้นะครับแต่ว่าทีมเยือนก็ ซิตี้ก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวนะครับวันนี้มาเยือนเลทต่อครึ่งควบลูกเชียร์ซิตี้ครับ คู่ถัดมาลาลิกาสเปน2ทุ่มวันนี้ลาสพันมาเปิดบ้านต่อเบียเรอัลด้วยเลทเสมอ over under ที่2ลูกครึ่งลาสพันมาอยู่อันดับที่10มี25แต้มส่วนเบียเรอัลอยู่อันดับ13ฟอร์มปัจจุบันเท่ากันนะครับ6นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้3แต่ว่าในบ้านลาสพันมาค่อนข้างดีสถิติเจอกันก็ถือว่าเป็นบอลที่ลาสพันมาช่วงหลังสู้กันได้ดีแต่ว่า สลับกันชนะสลับกันแพ้ส่วนใหญ่ลาสพันมาเล่นในบ้านเนี่ยผมยังมองว่าเพิ่งแพ้มาก็จริงแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ชนะนะครับนี่คือสถิติปี 2017 2018 นะครับถ้าฟอร์มปัจจุบันเลยคือลาสพันมาไปเยือนเบียเรอัน เมื่อวันที่8ตุลาเฉือนมา 2-1 นะครับ คู่นี้ลาสพัลมาสเจอกับเบียเรอันผมยังมองว่าฟอร์มปัจจุบันนี้ลาสพัลมาสเป๋ไปแล้วนะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดเลยล่าสุดก็เพิ่งไปเยือนเตเนริเฟ่แพ้มา 2-0 ในเกมบอลถ้วยก่อนหน้านี้แพ้บาร์เซโลนา 2-1 แล้วก็ไปเยือนบินเบาแพ้ 1-0 แต่ว่าถ้าเจอทีมในระหน้าพอๆกันเนี่ยผมยังมองว่าลาสพัลมาสเองก็ยังสู้ได้อยู่ มีลูกฟุกเฉือนแอตมาดริดด้วย 2-1 นะครับในบ้านเสมอกาดิดแล้วก็เอาชนะเกตาเฟ่ แพ้บาร์เซโลนาก็ไม่แปลกนะครับส่วนทีมเยือนเบียเรอัน เพิ่งไปเสมอซาลามังกามา 1-1 ไปต่อ 1 ลูกเอเชียนกับหลุดนะครับแล้วก็ไปเยือนบาเลนเซียแพ้มา 3-1 เกมเยือนเบียเรอันไม่ค่อยดี นะครับเยือนถ้าผลงานในลีกนะเบียเรอันก็ไม่ค่อยชนะด้วยวันนี้มาเจอลาสพัลมาสในบ้านแล้วเป็นเลทเสมอผมยังชอบลาสพัลมาสมากกว่าเชียร์เจ้าบ้านลาสพัลมาสเสมอเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาเที่ยงคืนครึ่งที่ซานมาเมสนะครับ แอตแลนติกบินเบาเปิดบ้านต่อใส่โซเซดาด ครึ่งลูก over under ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง บินเบาอยู่อันดับ4วันนี้จะต้องมาเจอโซเซดาดอันดับที่6นะครับ ในบ้านบินเบา10นัดชนะ7แพ้เกมเดียวเองนะครับเสมอ2เสียประตูน้อยด้วย แล้วก็ฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2ไม่แพ้เลยเสียเพียงแค่2ประตูจะต้องมาเจอโซเซียดาดที่เล่นเกมเยือน9นัด เสมอเป็นส่วนใหญ่นะครับชนะ3เสมอ4แพ้2ฟอร์มปัจจุบันไม่แพ้ก็จริงแล้วมีโอกาส ตีเสมอด้วยแต่ว่าเสมอไปถึง4นัดชนะ2ไม่แพ้เลยนะครับเสียเพียงแค่3ประตูเหมือนกันนะครับ เกมล่าสุดโซเซียดาดเพิ่งอัดบินเบามา 3-0 แต่ว่าคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันเจอกันที่บ้านไหนก็เป็นทีมในบ้านนั้นชนะนะครับบินเบาเองก็สถิติสวยหรู ล่าสุดก็เพิ่งไปอัดเอเบียมา 3-0 แล้วก็ไปชนะเซบีย่ามา 2-0 10 นัดชนะ 8 เสมอ 2 เอเชียนกับทำเงิน 7 นัดส่วนทีมเยือนก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับ10 นัดชนะ 4 เสมอ 6 ไม่แพ้เลยเช่นกับทำเงินอยู่3เกมแล้วเป็น4เกมติดต่อกันที่โซเซียดาดทำเงินไม่ได้นะครับผมยังมองว่าวันนี้มีโอกาสเสมอสูงนะ ก็ยังมองว่าบินเบาเนี่ยเลทต่อตั้งครึ่งลูกโซเซียดาดต้องเน้นนะครับอยู่อันดับที่6แต้มตามอยู่ประมาณ6แต้มแต่ว่าด้วยลำดับไม่ได้หนีกันมากแล้วก็โซเซียดาดก็ ถือว่าเล่นเกมเยือน ไปเสมออินเตอร์มิลานได้นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าไม่ธรรมดา ไปเยือนชนะมาลาก้าแล้วก็ชนะเบียเรอันด้วยนะครับเฉือนชนะเซบีย่าในบ้านแล้วก็ยังเสมอเรดบูลซัลซ์บวร์กมาด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องมองว่าโซเซดาดมีโอกาสเสมอเหมือนกันเลทลองครึ่งลูกเชียร์ทีมเยือนครับ คู่ถัดมาเซรีอาอิตาลี3ทุ่มวันนี้นาโปลีเปิดบ้านต่อใส่ซาแลนิตาน่าเลทลูกครึ่ง over under ที่3ลูกนะครับ นาโปลีอยู่อันดับที่9ฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะเกมเดียวเองนะครับแพ้4เสมอ1ทำได้2ประตูเสีย10ฟอร์มไม่ดี ต้องมาเจอซาแลนิตาน่าทีมอันดับ20ของเซเรียอานะครับ19เกมชนะ2เสมอ6แพ้11วันนี้ต่อตั้งลูกครึ่ง ก็ไม่ชนะซาแลไม่รู้จะชนะใครแล้วนะครับสถิติข่มด้วยนาโปลีเพิ่งไปแพ้โตริโน่มา 3-0 แต่ว่าสถิติในบ้านเนี่ย มีแพ้แบบเละเทะเลยคือแพ้โฟซิโนเน่ 4-0 ในเกมบอลถ้วยนะครับแต่ว่าในลีกผมยังมองว่าเพิ่งชนะกายาลีมา 2-1 แล้วก็เสมอมอนซ่าไม่แย่นะครับส่วนทีมเยือนซาแล พ่ายกับยูเวนตุสทั้งไปทั้งกลับด้วยสกอร์ 6-1 แล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านแพ้ยูเว่ 2-1 นะครับเล่นเกมเยือนซาแลไปเฉือนเวโรนามา 1-0 แต่ว่าไปแพ้อตาลันตา 4-1 เหมือนกันวันนี้นาโปลีเนื้อตัวดีกว่าเยอะนะครับจะอยู่ในแผน 4-3-3 ลูกทีมของวอลเตอร์มาซารี มีตัวเด่นๆนะผมยังบอกว่าสควาลาสกิเลียเปติ โปติโอส เซเลนสกี้นะครับโรบอตกาโรเลนโซ แล้วก็มีมาติโอโปลิตาโนด้วยนะครับส่วนทีมเยือนซาแลนิตาน่ามีนักเตะที่คุ้นหน้าคุ้นตาเพียงแค่คนเดียวคืออันโตนิโอคันเดวา วันนี้จะต้องมาเจอนาโปลีที่เมืองเนเปิลรอดยากนะครับเลทต่อลูกครึ่งวันนี้ชนะ 2-0 เชียร์นาโปลีเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งที่สตาดิโอแบรนติโอนะครับวันนี้มอนซาเปิดบ้านเจออินเตอร์มิลาน เป็นทีมเยือนอินเตอร์มิลานมาต่อมอนซา1ลูก over under ที่2ลูกครึ่งนะครับ มอนซาอยู่อันดับ11ต้องมาเจออินเตอร์มิลานอันดับที่1ฟอร์มอินเตอร์คมเลยนะครับชนะ5เสมอ1ไม่แพ้ใครนี่คือสถิติ6นัดหลังสุดนะครับมอนซาเองก็9เกมในบ้านแพ้อยู่2ครั้งนะครับสถิติ อินเตอร์เพิ่งชนะมอนซ่ามา 2-0 นะครับเมื่อปีที่แล้วเดือนสิงหาคมแต่ว่าอินเตอร์ก็เคยแพ้ให้กับมอนซ่าด้วยกัน 1-0 แต่ว่าฟอร์มปัจจุบันนี้ หยุดอินเตอร์ยากนะครับอินเตอร์เพิ่งชนะเวโรนามา 2-1 แล้วก็10นัด ไม่แพ้เลยชนะ5เสมอ5ส่วนมอนซ่าเองก็ เป็นทีมที่เพิ่งชนะโฟซิโอเน่มา 3-2 และไปเยือนนาโปลีเสมอ 0-0 แต่ผมถึงกระนั้นก็ยังชอบอินเตอร์มิลานมากกว่านะครับด้วยสถิติที่ต่อเพียงแค่ครึ่งครบลูกแล้วฟอร์มปัจจุบันนี้ชนะเวโรนา 2-1 เล่นเกมเยือนเนี่ยอินเตอร์ก็ไปชนะ ลาซิโอมา 2-0 นะครับวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าเลทต่อแค่1ลูก เชียร์อินเตอร์มิลานเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาบุนเดสลีกาเยอรมนี3 ทุ่มครึ่งวันนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะมาเยือนและต่อใส่เอาบวก1ลูก over under ที่3ลูกควบนะครับเอาบวกอยู่อันดับ11ฟอร์มในบ้าน8นัดถือว่าแพ้น้อยนะครับ8นัดแพ้แค่เกมเดียว ฟอร์มปัจจุบัน6นัดเย่าเยือนชนะเกมเดียวเหมือนกันนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากในบ้านแล้วก็ไม่ค่อยชนะด้วยส่วนเลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนลูกทีมของชาบิลองโซโหดสุดๆ16นัดชนะ13เสมอ3ไม่แพ้วันนี้ต่อลูกเดียวนะครับฟอร์มปัจจุบัน6นัดชนะ4เสมอ2ไม่แพ้ใครนะครับเสียเพียงแค่2ประตูเท่านั้น คู่นี้เอาบวกเนี่ยเพิ่งชนะเลเวอร์มา 1-0 เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วอีก เกมหนึ่งก่อนหน้านั้น ในช่วงปลายปี 2022 เอาบวกเพิ่งไปชนะเลเวอร์มาด้วยสกอร์ 2-1 ถือว่า วันนี้เนี่ย เอาบวกอาจจะมีสถิติที่ดีนะกับเลเวอร์แต่ว่าฟอร์มเลเวอร์มันเหนือจริงๆนะครับฟอร์มดูดีกว่าบาเยิร์นมิวนิกอีก เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยถึงแม้ว่าเล่นเกมเยือนล่าสุดจะเสมอสตุตการ์ด 1-1 นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ไปเยือนแวร์เดอร์เบรเมนก็ชนะ 3-0 นะครับ ส่วนสถิติในบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยชนะ โบคุมมา 4-0 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 3-0 ชนะโม 5-1 ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกเอเชียกับ 10 นัดทำเงิน 7 ครั้งส่วนเจ้าบ้านเอาบวก เพิ่งไปแพ้สตุตการ์ดมา 3-0 นะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมา 3 เกมติดอันนี้ผมไม่พูดรวมเกมอุ่นเครื่องนะครับวันนี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ย 3-4-2-1 ของชาบิลองโซ ตัวเจ็บก็พอมีแต่ว่าผมว่าแผนนี้เนี่ยลงตัวสุดๆไม่ว่าจะเป็นลูคาส ฮาเดกกี้นะครับโจนาธานทานะครับฮานคาเปีย แล้วก็สตานิซิกเซนเตอร์3คนมีเจเรมี่ฟริมปงกรีมันโดยืนเป็นแบ็กซ้ายมีฟิลโตรับมีการนิชาก้ายืนคู่กับปาลาซิออสแนวลุกมีแพทริกชิกฟอเรียนเวิร์ดแล้วก็โจนาธฮอฟแมนนะครับส่วน 4-4-2 เอาบวกวันนี้ของเจโทรับเล่นเกมรับเป็นหลักยังไงต้องเชียร์ทีมเยือน ให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นแชมป์ลีกให้ได้นะครับวันนี้เชียร์เลเวอร์ต่อ1ลูกเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายบุนเดสลีกา เยอรมนีดาร์มสตัดเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์ในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ทีมเยือนดอร์ทมุนด์ต่อ1ลูกกำลังกระดีกระดาเลยนะครับได้นักเตะอย่างซันโชกลับคืนลังอีกรอบหนึ่ง over under ที่3ลูกควบดาร์มสตัดไม่ชนะใคร มาเลยนะครับในรอบ6เกมหลังสุดแล้วก็อยู่อันดับ18มีเพียง10นัด16นัดชนะ2ครั้งเสมอ4แพ้10ดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ5เล่นเกมเยือน7นัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าฟอร์มปัจจุบันนี้ก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก6นัดหลังสุด ดาร์มสตัดเพิ่งเปิดบ้านอัดดอร์ทมุนด์มานะครับล่าสุดเลยแต่ว่าต้องย้อนไปปี 2017 ก็ถือว่าคู่นี้ไม่ได้เจอนานดาร์มสตัดล่าสุดเพิ่งแพ้ คิวนะครับในรอบอุ่นเครื่องแล้วก็ไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์เสมอ 3-3 แพ้วอล์ฟสบวกในบ้านด้วย 1-0 10 นัดเสมอ 3 แพ้ 7 แล้วต้องมาเจอดอร์ทมุนด์ที่ฟอร์มในทีมไม่ดีเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะเลยนะครับแต่ว่าก็เสมอมา 5 เกมติดแล้วนะเอเชียนี่กับทำเงินเพียงแค่ 4 นัดจาก 10 นัดหลังสุดเท่านั้นทำเงินล่าสุดคือ เสมอปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับตั้งแต่ 14 ธันวาคมวันนี้ก็ถือว่าดาร์มสตัดเองก็มีโอกาสเก็บแต้มกับดอร์ทมุนด์เหมือนกันนะครับลูกทีมของเอดินทาซิกทีมเยือนนะครับดอร์ทมุนด์มี โคเบลนะครับเป็นผู้รักษาประตูแมตต์ฮุมเมลยืนคู่กับซูเล่แบ็กซ้ายเป็น ชอตเตอร์เบกแบ็กขวาโทมัสมูเนียมิดฟิลด์ตัวรับเอมเรชานยืนคู่กับซาบิเซอร์แนวรุกมีจูเลียนบรันดันเยลมาเลนนะครับนิคลาสฟูกรุ๊ป แล้วก็เจมี่เบโนกิตเทนนะครับตัวเจ็บ เยอะนะครับวันนี้ทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้ท็อปเหมือนเมื่อก่อนนี้แล้วนะในมุมมองผมแต่ว่าการที่แพ้ยากแล้วอยู่อันดับที่ 5 ก็มีโอกาสฟื้นได้ตลอดโดยเฉพาะยิ่ง วาไรตี้ในทีมมันเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ต้องเชียร์ดอร์ทมุนด์นะเลทต่อ1ลูกเชียร์ได้ครับ ขออนุญาตทวนนะครับวันนี้มีทั้งเชลซี นะครับที่ให้ต่อไว้เลท1ลูกคู่ที่2ชอบซิตี้ต่อครึ่งลูก คู่ที่3ชอบลาสพัลมาสต่อปอคู่ที่4ชอบโซเซดาดลองครึ่งลูก คู่ที่5ชอบนาโปลีต่อลูกครึ่งคู่ที่6ชอบอินเตอร์ต่อ1ลูกคู่ที่7ชอบเลเวอร์คูเซ่นต่อ1ลูกและคู่สุดท้ายชอบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อ1ลูก วันนี้อาจจะให้บอลต่อเยอะนะครับยังไงก็ลาไปก่อนพรุ่งนี้มีทีเด็ดมาแนะนำเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ